สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมครับไปดูข่าวที่ค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่สื่อพาดหัวกันเยอะในประเทศไทยนะครับ แล้วก็จะบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าดีใจก็น่าดีใจครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้แอดมินจะพาทุกท่านไปอ่านรายละเอียดเลยนะครับ กับในเรื่องของการที่ประเทศไทยนั้นไต่ขึ้นสู่อันดับที่ ห้า ของโลกครับ ในดัชนีความมั่นคงทางด้านสุขภาพของโลกครับ วันนี้แอดมินพาท่านผู้ชมไปอ่านบทความภาษาอังกฤษในเว็บไซต์ของต่างประเทศเว็บไซต์หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ชื่อว่า the star dot com น่าจะเป็นเว็บไซต์ของประเทศมาเลเซียนะครับ ถ้าแอดมินเข้าใจไม่ผิดนะครับ หรือถ้าแฟนๆ คนไหนที่รู้จักว่า the star dot com ไม่ใช่มาเลเซีย แต่เป็นเว็บไซต์ของประเทศไหนก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ในเว็บไซต์นี้ท่านผู้ชมครับ เขาพาดหัวข่าวเป็นภาษาอังกฤษครับว่า Thailand climbs to fifth place in twenty twenty-one Global Health Security Index นะครับ หรือแปลเป็นภาษาไทยก็คือ ประเทศไทยไต่สู่อันดับที่ ห้า ของโลกในดัชนีความมั่นคงทางด้านสุขภาพของโลก ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ท่านผู้ชมครับ อย่างที่เราทราบกันดีครับว่า ณ ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ล่วงเลยมาเกือบ สอง ปีแล้วนะครับ ที่เราต้องตกอยู่ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งก็ได้สร้างผลกระทบอย่างหนักไปทั่วโลกเลยทีเดียว ในช่วงที่ผ่านมาประเทศไทยของเราก็ต้องประสบกับปัญหาการแพร่ระบาดเช่นเดียวกันครับ เราผ่านทั้งในช่วงที่เราควบคุมสถานการณ์ได้อย่างดีเยี่ยม ไปจนถึงช่วงที่การแพร่ระบาดนั้นวิกฤตหนักเหมือนในช่วงที่ผ่านมาครับ ด้วยเหตุผลแล้วก็ปัจจัยต่างๆมากมายที่อาจจะต้องวิเคราะห์พูดคุยกันนะครับ แต่ว่าฉะนั้นเราจะไม่พูดเดี๋ยวมันจะดราม่าท่านผู้ชมครับ กระทั่งล่าสุดท่านผู้ชมครับ อย่างที่บอกกันประเทศของเราได้รับการจัดอันดับให้อยู่ในอันดับที่ ห้า ของโลก จากทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศทั่วโลก ในดัชนีความมั่นคงด้านสุขภาพประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ภาษาอังกฤษก็คือ Global Health Security Index นับว่าเป็นอันดับที่ยอดเยี่ยมมาก และก็ดีกว่าหลายประเทศมหาอำนาจของโลกเลยทีเดียวครับ ในหน้าสื่อของต่างประเทศที่เรานำฝากกันอย่างที่บอกครับ ก็เป็นสื่อของมาเลเซียที่เขากล่าวถึงประเด็นนี้ครับ โดยในเนื้อหาเนี่ยเขากล่าวว่า ประเทศไทยถูกจัดให้อยู่ในลำดับที่ ห้า จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศ จากการเผยแพร่ของ Global Health Security Index ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากการเปิดเผยของนายอนุทินชาญวีรกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของประเทศไทย ดัชนีดังกล่าวนั้นเป็นการจัดทำร่วมกันระหว่าง Johns Hopkins Center of Health Security แห่งมหาวิทยาลัย Johns Hopkins และสถาบัน Nuclear Threat Initiative ซึ่งดัชนีดังกล่าวนี้นะครับ จัดทำขึ้นจากข้อมูลความสามารถในการรับมือกับโรคระบาด และโรคระบาดใหญ่ระดับโลก ประเมินเรียงลำดับกันในทุกๆ สอง ปี คุณอนุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของไทยกล่าวว่าในดัชนี Global Health Security Index เมื่อปี สองพันสิบเก้า นั้น ประเทศไทยถูกจัดให้อยู่ในลำดับที่ หก จากทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศ ในปีนี้อันดับของประเทศเรานั้นไต่ขึ้นมา หนึ่ง อันดับด้วยคะแนน หกสิบแปดจุดสอง เต็ม หนึ่งร้อย นั่นแสดงให้เห็นว่าระบบสาธารณสุขของเรานั้นมีความเข้มแข็ง แม้ว่าจะอยู่ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ก็ตามที ในตัวชี้วัดที่ชื่อว่าการตรวจสอบและรายงานหรือ Detection and Reporting ประเทศไทยได้คะแนนสูงถึง เก้าสิบเอ็ดจุดห้า คะแนน อยู่ในลำดับที่หนึ่งของโลกในด้านนี้ ออสเตรเลียและสหรัฐอเมริกาตามมาในลำดับที่สองและสามในหมวดนี้ ในตัวชี้วัดทางด้านของ Rapid Response ถ้าแอดมินเข้าใจไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็นระบบการตอบสนองที่รวดเร็ว หรือเกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วยทันท่วงทีไม่ให้เกิดอาการวิกฤตครับ ในเรื่องของ Rapid Response นี้ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนมีคำแปลที่ดีหรือถูกต้องกว่านี้ก็มาแบ่งปันกันได้นะครับ ในด้านนี้คุณอนุทินเปิดเผยว่าประเทศไทยได้ หกสิบเจ็ดจุดสาม คะแนน ครองอันดับที่สองของโลก ตามหลังประเทศฟินแลนด์เพียงประเทศเดียวเท่านั้น เราไม่สามารถประสบความสำเร็จในการป้องกันและควบคุมโรคได้ หากปราศจากความร่วมมือของทุกฝ่าย ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการอุทิศตนของบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า ที่ทำให้เราสามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้ คุณอนุทินกล่าวเพิ่มเติม โดยประเทศที่ติด สิบ อันดับแรกของ สองพันยี่สิบเอ็ด Global Health Security Index นั้นได้แก่ ประเทศสหรัฐอเมริกา คะแนนรวม เจ็ดสิบห้าจุดเก้า คะแนน ประเทศออสเตรเลีย เจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง คะแนน ประเทศฟินแลนด์ เจ็ดสิบจุดเก้า คะแนน ประเทศแคนาดา หกสิบเก้าจุดแปด คะแนน ประเทศไทย หกสิบแปดจุดสอง คะแนน สโลวีเนีย หกสิบเจ็ดจุดแปด สหราชอาณาจักร หกสิบเจ็ดจุดสอง เยอรมนี หกสิบห้าจุดห้า เกาหลีใต้ หกสิบห้าจุดสี่ และประเทศสวีเดน หกสิบสี่จุดเก้า ท่านผู้ชมครับ แอดมินพาไปดูที่เว็บไซต์ต้นทางของข้อมูลดัชนีการจัดอันดับนี้นะครับ ซึ่งก็คือเว็บเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช เอส อินเด็กซ์ ดอท โอ อาร์ จี ครับ ซึ่งในหน้าแรกของเว็บไซต์เนี่ยก็จะมีการพูดถึงรายละเอียดคร่าวๆครับว่า สองพันยี่สิบเอ็ด Global Health Security Index ก็คือดัชนีวัดความสามารถของ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศ ในการเตรียมความพร้อมสำหรับโรคระบาดและการระบาดใหญ่ในระดับโลก ซึ่งในปัจจุบันทุกประเทศนั้นก็ยังคงไม่มีความพร้อมมากพอในการรับมือกับภัยคุกคามจากโรคระบาดและโรคระบาดในระดับโลกในอนาคต ซึ่งรวมถึงภัยคุกคามอื่นๆ ที่อาจจะมีความสามารถในการทำลายล้างได้มากกว่าโรคโควิด สิบเก้า อีกด้วย ทีนี้ท่านผู้ชมครับ เราลองกดเข้าไปดูที่การจัดอันดับ ranking ครับ ก็จะเห็นข้อมูลการเรียงลำดับประเทศที่ชัดเจนขึ้นเยอะเลยทีเดียว ประเทศไทยของเรานั้นอยู่ในลำดับที่ ห้า แม้ว่าลำดับจะดีขึ้นจากเมื่อ สอง ปีก่อน แต่จริงๆแล้วคะแนนนั้นถือว่าลดลงครับ โดยใน สิบ อันดับแรกนั้นมีประเทศจากเอเชียเพียง สอง ประเทศเท่านั้นครับ ก็คือประเทศไทยในลำดับที่ ห้า และประเทศเกาหลีใต้ในในลำดับที่ เก้า ครับ นั่นหมายความว่าประเทศไทยก็คืออันดับที่ หนึ่ง ของทวีปเอเชีย ในดัชนี Global Health Security Index ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ส่วนประเทศอื่นๆที่น่าสนใจครับ ญี่ปุ่นอยู่ในลำดับที่ สิบแปด สิงคโปร์ลำดับที่ ยี่สิบสี่ และมาเลเซียเพื่อนบ้านของเรานั้นอยู่ในลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ ท่านผู้ชมครับ ข้อสังเกตที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ เราลองไล่ดูประเทศใน สิบสี่ ลำดับแรกนะครับ ในหน้าแรกของ ranking เนี่ย มีสิ่งหนึ่งที่ประเทศไทยแตกต่างจากประเทศอื่นๆมากครับ นั่นก็คือทุกประเทศนั้นล้วนเป็นประเทศที่มีรายได้สูงหมดเลยนะครับ หรือว่ามีรายได้แบบภาษาอังกฤษเรียกว่า high income นะครับ มีประเทศไทยเพียงประเทศเดียวเท่านั้นท่านผู้ชมครับ ที่เป็นประเทศรายได้ปานกลางระดับสูง หรือ upper middle income นั่นก็แสดงให้เห็นครับว่าประเทศเราเนี่ยแม้จะยังเป็นประเทศกำลังพัฒนา ยังมีรายได้ปานกลางอยู่ในระดับ ยังมีรายได้ปานกลางในระดับสูง แต่ก็มีศักยภาพหลายๆเรื่องครับที่สามารถแข่งขันกับประเทศในระดับโลกได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ ในเมื่อเราเก่งขนาดนี้ คนไทยเก่งมากๆขนาดนี้ แต่อะไรครับคืออุปสรรคที่ทำให้เราพัฒนาไปมากกว่านี้ไม่ได้ หรือทำไมคนไทยจำนวนมากยังคงยากจนอยู่ครับ อนาคตเราก็คงต้องช่วยกันแก้ไข แล้วก็ทำประเทศเราให้ดีกันต่อไปครับ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะออกนอกเรื่องกันไปครับ กลับมาในหน้าจัดลำดับครับ มันก็ยังจะมีการแยกหมวดหมู่การจัดอันดับไปอีก หก หมวดหมู่ ทั้งในเรื่องของ prevent detect response health และก็ norms นะครับ เราสามารถจะกดดูได้เลยท่านผู้ชมครับว่าในแต่ละด้านเนี่ยประเทศไหนอยู่ในลำดับในลำดับเท่าไหร่ และแต่ละด้านก็จะมีตัวชี้วัดแยกย่อยลงไปอีกมากมายครับ รวมทั้งหมด สามสิบเจ็ด ตัวชี้วัด ใครที่อยากฝึกภาษาอังกฤษกดเข้าไปอ่านเข้าไปไล่ดูการสนุกสนุกได้ดีเลยทีเดียวครับ ก็สังเกตได้เลยครับว่าประเทศไทยนั้นติดอยู่ในลำดับต้นๆของโลกแทบทุกดัชนีตัวชี้วัดครับ ก็น่าชื่นชมต่อระบบสาธารณสุข แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ของประเทศเรามากจริงๆครับ นอกจากนี้ท่านผู้ชมครับ ในหน้าเว็บของ Global Health Security Index ก็ยังมีการสรุปเนื้อหา และก็วิเคราะห์ถึงปัญหาและข้อเท็จจริงต่างๆด้วย สิ่งสำคัญที่เขายังเน้นย้ำครับก็คือว่าณตอนนี้ทุกประเทศยังคงมีความเสี่ยง และก็ยังมีความไม่พร้อมในการรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอีกครั้งครับ หมายความว่าแม้ว่าประเทศเราเนี่ยจะถูกจัดให้อยู่ในลำดับต้นๆของโลกก็ตามที ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ทุกประเทศยังต้องทำงานหนักอีกมากในการยกระดับความมั่นคงทางสุขภาพ และก็ระบบสาธารณสุขของตัวเองในอนาคตครับ ท่านผู้ชมครับในเรื่องของการจัดอันดับดัชนีตัวชี้วัดนี้ที่ประเทศเราอยู่ในถึงอันดับที่ห้าของโลกเป็นเรื่องที่น่ายินดีครับแล้วก็แอดมินเนี่ยพยายามไปหาความคิดเห็นชาวต่างชาติหรือคอมเมนต์มาฝากกันแต่ว่าไล่ดูเยอะมากๆไล่ดูทั้งวันแล้วครับพยายามหาแล้วแต่ก็ไม่เจอเลยครับมีอยู่นิดเดียวไม่น่าจะมาแปลให้ฟังกันก็หายากมากๆวันนี้ก็เลยอาจจะเป็นแค่การแปลบทความต่างชาติแล้วก็พาทุกท่านนะครับไปส่องดูต้นทางของการจัดอันดับในเว็บไซต์ต้นทางให้ดูเลยนะครับให้ได้เห็นกันครับว่าข้อเท็จจริงแล้วก็ต้นทางของข่าวการจัดอันดับนี้เป็นมาเป็นไปอย่างไรบ้างนะครับเผื่อบางคนที่แบบดราม่าว่าเฮ้ยจริงไหมเฮ้ยทำไม โมเมหรือเปล่าแหล่งข้อมูลเชื่อถือได้ไหม <laughs> เป็นข่าวเป็น fake news หรือเปล่าก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยครับ ก็หวังว่าคอนเทนต์ในวันนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับหรือบางท่านที่เข้ามาฟังเป็นความบันเทิงหรือบางท่านที่เข้ามาฟังอยากจะรู้ข้อเท็จจริงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสุดท้ายก่อนจากกันในวันนี้นะครับใครชมและชื่นชอบแอดมินฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แอดมินในการทำคอนเทนต์ต่างๆขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันนะครับ ต้องลากันไปต้องลาทุกท่านกันไปก่อนแล้วครับพบกันใหม่คอนเทนต์หน้าครับสวัสดีครับ